หรือว่าไตจากผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ที่มีสายสัมพันธ์กับเรา
ค่ะ
นะคะ เข้ามาใส่ให้เรานะคะ
อันนี้มันจะทำงานเหมือนเป็นของเราเลยไหมคะ
โดยที่ ใช่จะทำงานเหมือนเป็นของเราเลย
เพราะอย่างนี้
แต่ว่าวิธีการขั้นตอนค่อนข้างจะยุ่งยากนะคะ
ค่ะ
ยุ่งยากตรงที่ว่าเราต้องเลือกค่ะ เลือกผู้บริจาค ที่มีความเข้ากันได้กับเรา
ค่ะ
ที่ร่างกายเราไม่ต่อต้านและคิดว่าจะรับสิ่งแปลกปลอมหรือไตใหม่ อันนั้นเนี่ย ให้อยู่กับเราได้นานๆนะคะ ก็หนึ่งก็ ต้องวิธีขั้นตอนหลายอย่างมากพิจารณาผู้บริจาค
ค่ะ
พิจารณาผู้รับอวัยวะนะคะ
ค่ะ
ต้องมีการตรวจความเข้ากันได้ของเนื้อเยื่อ
อืม
นะคะว่าไม่ต่อต้านกันตรวจกรุ๊ปเลือดนะคะ ตรวจโรคประจำตัวของผู้ที่จะให้ไต ตรวจโรคประจำตัวของผู้ที่จะรับไตเพื่อดูว่ามีข้อห้ามอะไรหรือไม่ ถ้าขั้นตอนตรงนี้ผ่านเราถึงจะทำการเปลี่ยนถ่ายไตให้หรือปลูกถ่ายไตให้นะคะ
ค่ะ
ถ้าขั้นตอนตรงนี้ไม่ผ่านก็ คือว่าขั้นตอนเปลี่ยนถ่ายไตก็ยังไม่ต้องนะคะ
ค่ะ
คือผู้ที่จะให้ไตได้หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าใครจะให้ไตได้บ้าง
ค่ะ
อันที่หนึ่งก็จะเป็น ญาติพี่น้องที่มีสายสัมพันธ์กับเรา
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นญาติพี่น้องสายตรง นะคะ จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเราก็ได้ หรือพี่น้องท้องเดียวกับเราก็ได้ หรืออาจจะเป็นพี่น้อง อาจจะเป็นอีกสายหนึ่งแต่ว่ามีความสัมพันธ์ทางสายเลือด
ค่ะ
นะคะ หรือในกรณีที่ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดที่ปัจจุบันกฎหมายในประเทศไทยของสภากาชาดไทยอนุญาตก็คือสามีและภรรยา
ค่ะ
สามีและภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันแล้วอย่างน้อย3 ปีขึ้นไป
อืม
หรือว่าถ้าเกิดไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ย
ค่ะ
ก็มีบุตรด้วยกัน แล้วก็พิสูจน์ได้ว่าบุตรนั้นเนี่ยเกิดจาก
ทั้งคู่นะคะ
ทั้งคู่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถึงจะเป็นผู้บริจาคไตได้ตามกฎหมาย
แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยว่าเข้ากันได้ด้วยไหมอีกอย่างนี้
ถูกต้องค่ะกรุ๊ปเลือดเนื้อเยื่อนะคะ
โอ้โหค่อนข้างซับซ้อนนะคะ ค่ะ
หรืออีกแหล่งหนึ่งจากไตผู้บริจาคที่แกนสมองตายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่หัวใจยังเต้นอยู่นั่นก็คืออาจจะเคยได้ยินคำว่าสมองตายไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ กลุ่มนั้นสมองตายเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไข้ไม่ได้แสดงความจำนงไว้ ตั้งแต่ก่อนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ ก็ญาติจะเป็นผู้แสดงความจำนงให้ เพราะเนื่องจากว่าคนไข้ที่สมองตายแล้วก็เหมือนกับ
ค่ะ
เสียชีวิตไปแล้วนะคะ แต่อวัยวะเขายังทำงานได้อยู่ อันนี้ก็สามารถเอาอวัยวะเช่นไต เช่น หัวใจปอดตับออกมาให้กับผู้รอรับบริจาคได้นะคะ
ค่ะ อืมทีนี้มาดูเรื่องของสาเหตุค่ะแต่ละประเภทแต่ละชนิดต่างๆนะคะเราเป็นโรคไตส่วนใหญ่สาเหตุมาจากอะไรเพราะหลายคนบอกว่า โดยชาวบ้านโดยทั่วไปมักจะพูดว่าทานเค็มหรือเปล่าก็เลยทำให้เป็นโรคไตจริงๆแล้วสาเหตุมาจากอะไรคะ
ค่ะ สาเหตุอย่างที่คุณหมอเล่าให้ฟังว่าโรค 3กลุ่มโรคนั่นนะคะแต่ทีนี้ถามว่าถ้าทานเค็มหรือทานพวกเนื้อสัตว์เยอะจะเป็นเหตุให้เกิดโรคไตหรือไม่
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเหตุ เพียงแต่ว่าเป็นตัวส่งเสริมให้โรคไตที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยเป็นมากขึ้นนะคะ
อ๋อคือเหมือนกับแต่ละคนจะเป็นได้คือต้องมีปัจจัยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
พวกนี้ไปตัวไปส่งเสริมให้เป็นมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องค่ะอย่างอาหารเค็มจัดเค็มนี่เกิดจากอะไรเกิดจากเกลือโซเดียมใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เราได้โซเดียมเข้าไปเยอะๆไตเราก็จะทำงานหนัก ความดันโลหิตเราก็จะสูงขึ้น
ค่ะ
ตรงนั้นก็ส่งผลถ้าความดันโลหิตเราสูงก็ส่งผลย้อนกลับมาให้ไตเราเสื่อมสภาพเร็วขึ้น
ค่ะ
เพราะอย่าลืมว่าสาเหตุโรคไตอันหนึ่งก็เกิดจากความดันโลหิตสูงได้
ค่ะ
เวลาความดันโลหิตสูงเนี่ยเส้นเลือดภายในไตเนี่ยจะเกิดการเสื่อมสภาพ
อย่างที่คุณหมอจะแนะนำว่าเราควรจะทานรสชาติหรือรสเค็มแบบเนี้ยสักประมาณสักเท่าไหร่ยังไงดีโดยปกติของคนทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ คนทั่วไปใช่ไหมคะโดยปกติเนี่ยก็ อย่างสมมุติว่า น้ำปลา
ค่ะ
นะคะก็ประมาณสัก1ช้อนชาต่อมื้อโดยประมาณก็ไม่ควรเกินนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะต่อมื้อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมแต่ถ้าเป็นคนที่เป็นโรคไตอย่างเงี้ยควรจะงดเลยหรือเปล่าคะพวกอาหารเค็มหรือเนื้อสัตว์เนี้ย
ถ้างดเลยได้ยิ่งดีอาหารที่เค็มจัดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าเราปรุงมาแล้วเราก็ไม่ควรเติมน้ำปลาอะไรเพิ่ม
ค่ะ
หรืออย่างเนื้อสัตว์เองถ้าเกิดเอาง่ายๆนะคะก็คือลดปริมาณการรับประทานลงครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
จากเดิมที่เคยทานอยู่เท่าไหร่คุณหมอจะแนะนำว่า ให้ง่ายต่อการเข้าใจเดิมทานอยู่เท่าไหร่ให้ลดทานลงครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเราก็จะมีเราเรียกว่านักกำหนดอาหารนะคะที่โรงพยาบาลหรือตามโรงพยาบาลใหญ่ๆนะคะเราสามารถไปขอคำปรึกษาได้
อืม ค่ะ
ว่าคุณหมอก็จะสั่งไปว่าโปรตีนสมมติคนนี้ไตเสื่อมละระดับนี้นะคะควรจะกินโปรตีนกี่กรัม
ค่ะ
ของโปรตีนต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมต่อวัน
อืม ค่ะ
นักกำหนดอาหารก็จะคำนวณให้เรานะคะว่า
ค่ะ
มื้อหนึ่งควรจะทานเนื้อหมูได้กี่ชิ้น
ค่ะ
นะคะเนื้อวัวได้กี่ชิ้น
อ๋อมีกำหนดเลยว่าทานอะไรเท่าไหร่ยังไงแต่ละมื้อ
ใช่ค่ะ ปลาได้กี่ชิ้น
ค่ะ
นะคะข้าวได้กี่ทัพพี นะคะเพราะอย่าลืมว่าอาหารทุกชนิดเนี่ยมีโปรตีนหมดเพียงแต่อาหารกลุ่มที่มีโปรตีนสูงก็อย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์ทุกชนิด
ค่ะ ค่ะ
นะคะเขาก็จะแนะนำเมนูอาหารให้เราเกิด ความไอเดียสร้างสรรค์เมนูอาหารเราเองว่าอันนี้เป็นอาหารโปรตีนต่ำสำหรับเรานะแล้วก็ไม่น่าเบื่อเพราะว่าบางทีการที่คุณหมอบอกไปอย่างเงี้ยก็จะมาบ่นกันว่าโอ้โหแล้วอย่างนี้ไม่รู้จะทานอะไรนะคะอะไรอะไรก็ไม่ให้ทานอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ ค่ะ มี ค่ะ ในความเป็นจริงก็คือก็จะมีคนกำหนดว่าจะยังไงควรจะทานอะไรเท่าไหร่จริงๆก็คือทานได้หมดแต่มีการกำหนดว่าจะทานอะไรได้บ้างอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะทานได้หมดค่ะไม่ได้ว่าให้งดไปซะทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เพียงแต่ปริมาณอาจจะต่างไป
ใช่ค่ะ
นะคะมีโรคอื่นๆที่ส่งผลให้เกิดโรคไตได้ไหมคะเหมือนกับไม่น่าจะเป็นโรคไตแต่พอเป็นโรคนี้แล้วทำให้มาเป็นโรคไตตามมา
ก็เนี่ยค่ะอย่างยกตัวอย่างอย่างโรค เกาต์อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
เกาต์เนี่ยอาจจะคิดไม่ถึงใช่ไหมว่าเกิดโรคไต
ค่ะ
ได้จากอะไรบ้างก็เกิดจากตัวโรคเองซึ่งมีระดับยูริก กรดยูริกในเลือดสูงเป็นเวลานานก็ก่อให้เกิดไตเสื่อมได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นนิ่ว
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างไตวายอันนี้กรณีที่เขาเรียกว่าไตวายเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงคะ
ก็กรณีที่ไตเสื่อมสภาพไปแล้วนะคะทีนี้วายก็มีหลายระดับปัจจุบันเราแบ่งเป็น5ระดับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่คุณหมอมักจะใช้คำว่าไตวายในคนที่ไต
ค่ะ
ทำงานน้อยกว่าเท่ากับ 15% ก็คือ อยู่ในระยะที่5หรือระยะสุดท้ายแล้วส่วนระยะ
ค่ะ
1-4 เราใช้คำว่าโรคไตเรื้อรัง นะคะ
อืม
หรือไตเสื่อมจะดีกว่าคนไข้จะให้ความรู้สึกที่ดีกว่าแต่กรณีวายแล้วคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนั้นต้องเตรียมตัวฟอกเลือดละ
ค่ะอย่างที่คุณหมอบอกว่ามีกระบวนการต่างๆทั้งล้างไตทั้งปลูกถ่ายไตตรงนั้นทราบว่าของทางโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตเองเคยประสบความสำเร็จมาแล้วในการเปลี่ยน
นะคะ ใช่ค่ะปลูกถ่ายไต
ค่ะ
รายแรกนะคะของเราทำไปรายแรกเมื่อวันที่19 พฤษภาคม
ค่ะ
2551 นะคะเป็นคนไข้เนี่ยคนภูเก็ตเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้รับบริจาคไตจากผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
เป็นญาติทางสายเลือดนะคะก็ตอนนี้ก็สบายดีแข็งแรงดีทานอาหารได้ ตามที่เขาอยากจะทานนะคะก็จะไม่เหมือนตอนที่เขาฟอกไตอันนั้นก็ต้องจำกัดน้ำดื่มจำกัดอาหารทุกชนิด
ค่ะ ค่ะ ก็คือตอนนี้เหมือนกับจะแทบเป็นปกติเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็คือ ปกติเลยเพียงแต่ว่าต้องทานยาให้สม่ำเสมอตามคำสั่งของแพทย์แล้วก็มาติดตามการทำงานของไตแล้วก็ดูระดับของยากดภูมิคุ้มกันนะคะที่ได้รับแล้วก็ดูภาวะแทรกซ้อนอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ค่ะ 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 ค่ะ
หลังปลูกถ่ายไตค่ะ
คือหลังจากเปลี่ยนแล้วนะคะคือเหมือนกับเป็นของคนอื่นเข้ามาอยู่ในร่างกายเราอย่างเงี้ยแล้วก็กว่ามันจะแบบเป็นธรรมชาติเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของเราไม่มีปฏิกิริยาอะไรข้างเคียงใดๆเขาดูกันนานขนาดไหนคะ
ก็ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดพ้น1ปีแรกไปได้ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยละว่า
ค่ะ
ไม่มีภาวะ เขาเรียกสลัดไตหรือปฏิเสธไตแน่ๆแต่ในระยะแรกเนี่ยเป็นระยะที่เราต้องดูใกล้ชิด
ค่ะ ค่ะ
3 เดือน 6 เดือนแรกนะคะ
ค่ะ
คนไข้อาจจะเกิดปฏิกิริยาที่ว่าต่อต้านเนื้อเยื่อไตของผู้อื่นหรือเกิดภาวะสลัดไตเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ย3
ค่ะ
เดือน 6 เดือนแรกต้องใช้ยากดภูมิค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยจะต้องคอยปรับยา ค่อนข้างใกล้ชิดนะคะ1เพื่อไม่ให้ร่างกายเราปฏิเสธไตอันที่ 2เพื่อไม่ให้ยาที่เราให้เนี่ย
ค่ะ
คล้ายๆไปกับว่ากดภูมิคุ้มกันคนไข้มากเกินไปจนก่อให้เกิด
ค่ะ
ภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่น จากการกดภูมิคุ้มกันมากเกินไปเช่นภาวะติดเชื้ออย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น
ค่ะ ท่านที่เปลี่ยนไปและประสบความสำเร็จคนนี้จริงๆแล้วอีกไม่กี่เดือนนี้ก็จะครบ1 ปีแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วการทำงานของไตคือสมมุติว่าผ่านพ้นระยะปีหนึ่งไปแล้วมีความรู้สึกว่าไม่มีปฏิกิริยาอะไรที่จะมีผลต่อร่างกายแล้วก็ใช้ได้ไปตามปกติอันนี้จะสามารถใช้ได้ไปจนตลอดชีวิตเลยไหมคะหรือว่ามันมีอายุของมัน
ก็ส่วนใหญ่ก็จะ มีอายุนะคะขึ้นกับภาวะแทรกซ้อนที่เกิดด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอัตราความสำเร็จนะคะที่1ปีจะอยู่ที่
ค่ะ
95% หมายถึงว่าไตจะทำงานไปได้
ค่ะ ค่ะ
100 รายใน1 ปีแรกเนี่ย95
ค่ะ
รายไตยังทำงานได้ดีส่วน5ปีนี่
ค่ะ
90% อันนี้ไตจากผู้บริจาคที่มีชีวิตอยู่
ค่ะ ค่ะ
ส่วนไตจากผู้บริจาคที่สมองตายอัตราประสบความสำเร็จก็จะน้อยลงกว่านี้นิดนึง
อืมเอามีระดับไม่เท่ากันด้วยในไตแต่ละประเภทที่เอามา
นะคะ ไม่เท่าเพราะว่าไตจากผู้บริจาคที่สมองตายแล้วเนื่องจากว่ามีภาวะหลายอย่างในคนไข้สมองตายที่ไปทำปฏิกิริยาต่อไต
ค่ะ